อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวนะ นุสานังอิพุทธเตเชนะโสทินัง นานาสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวานธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ป ลิ ลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอา หุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินาง นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคา วูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิ เนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปโตตัญจะมหาราชาตวังมัง โปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภควันตุเมสัทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจัทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสะ เมนตุเตสกวะกตวา ธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปะ สมนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสะเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทิ นานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยสังฆาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตมัง ตะวังมังโปสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงคินเนวาท ตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภควันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพเช ชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังปริลาหูปสมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยา วูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโส ทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต